ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกนะคุณผู้ชมนะเห็นอยู่ตรงหน้าเราก็คือผลิตภัณฑ์ขายดีนะฮะเจ้าของมาวันก่อนนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเจ้าของก็มา
อืม
present เองเลยนะฮะ
ค่ะ
ว่าขายดีมากส่งไปแล้วเนี่ยในเอเชียนี่เยอะมากเลยทีเดียว
ใช่
นั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนนะฮะ by ขวัญพิลมหลินนะฮะโซโซโนมีสารสกัดเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวแต่ว่าหลักๆเลยนะเหมาะสำหรับใครบ้าง เหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาออกกำลังกายนะฮะคุณแม่บงแม่บ้านนะฮะไม่มีเวลาออกกำลังกายรับประทานโซโซโนไปนะฮะ
ใครคะ อ๋อ
จะมีสาหร่ายสีน้ำตาลช่วยบล็อกแป้งน้ำตาลและก็ไขมันนะฮะ
อืม
หรือใครที่ชอบออกกำลังกายและในเรื่องของการลดน้ำหนักและออกกำลังกายด้วยใช้ชีวิตแบบตีบงตีแบบวิ่งออกกำลังกายนะหรือออกกำลังกายแบบว่านิดๆหน่อยๆนะฮะเราก็มีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือสารสกัดนั่นก็คือ
ค่ะ อ่า
L-Carnitine นะฮะจะช่วยเร่งการเผาผลาญเดินเหมือนวิ่งวิ่งเหมือนกระโดดกระโดดเหมือนกันวิ่งเหมือนกระโดดกระโดดเหมือนกระโดดตบเลยทีเดียว
ค่ะ อืม
วันนี้มาแล้วตามโปรโมชั่นที่หลายคนเรียกร้องนะฮะซื้อ3แถม1ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะแม่ซื้อ3แถม1ในราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นค่ะสนใจโทรได้เลยนะคะ 0911199444 ย้ำอีกรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
นะฮะเป็นพี่ขวัญรับสายเองไม่ใช่ call center นะฮะเบอร์นี้นะ
ใช่
0911199444 นะฮะ
ค่ะ
เพจดังแฉแชทหลุดเจนนี่พูดถึงน้องเก้าว่าไอเด็กจุดๆๆฮะ
มาอีกแล้วค่ะเพจดังก็ออกมาแฉเรื่อยๆเลยนะคะอย่างล่าสุดมานี้เนี่ยเขามีแชทลับค่ะเป็นแชทหลุดที่คุณเจนนี่เนี่ยพูดถึงน้องเก้าเกริกพลนะคะก็มีเนื้อหาที่พูดถึงเก้ากันแบบเมามันเป็นเหมือนเป็นกลุ่มที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะเป็นกลุ่มศิลปินเนี่ยแหละซึ่งในเนื้อหาในแชทนี้เนี่ยค่อนข้างจะหยาบคายแล้วก็เมามันมากและที่สำคัญเลยมีศิลปินเยาวชนคนอื่นเนี่ยที่มาพิมพ์ด่าเก้ากันโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่คอยห้ามปรามเลยนะคะจนหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะค่ายนี้เขามันอะไรยังไงกันนะซึ่งหนึ่งในข้อความที่น่าจะเป็นคุณเจนนี่นี่แหละค่ะที่เขียนว่าไม่น่าเอามาฟีตตั้งแต่แรกเลยงูพิษไม่น่ารู้จักเลยอันนี้พยายามให้มันสุภาพมากแล้วนะคะก็เนี่ยแหละค่ะเขาก็บอกว่ามากันหมดเลยเนาะทั้งแชทนี้นะคะให้มันได้อย่างนี้สินี่คือเจนนี่ที่ฉันรู้จัก
อืม อ่า เออนะฮะ
<laughs> ค่ะ
ก็ใจเย็นลูกนะใจเย็นคุยกันเถอะพี่ว่านะ
<laughs> ค่ะ
คุยกันดีๆฟ้องกันไปฟ้องกันมาพี่บอกเลยว่าเจนนี่ก็จะไม่มีเวลาไปขึ้นคอนเสิร์ตเพราะต้องมาเครียดกับการขึ้นศาล
อ่า ใช่
เก้า ก็จะต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวคุยกันดีๆแล้วก็ตกลงกันให้ได้เชื่อพี่นะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่ทันได้ดูใจนะปั้นจั่นปรมะนะหายไปนานนะฮะหลังจากที่ปั้นจันบอกรักนายกนะฮะก็เลยปั้นจันก็เลยหายไปนะฮะน้องชายนะฮะไม่กล้าบอกใครว่าเป็นหลานของนา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ น้าอ้อยค่ะ
คุณน้าอ้อยนะกาญจนานะฮะเพราะกลัวดีไม่พอฮะ
ค่ะ หลายคนก็ตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์กันใหญ่เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะมาทราบว่าคุณปั้นจั่นเนี่ยเป็นหลานของคุณอ้อยกาญจนานะคะนักแสดงชื่อดังที่ก็เพิ่งจะจากไปคุณปั้นจั่นก็ออกมาเล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างเขากับน้าอ้อยนะคะซึ่งคุณปั้นจั่นก็บอกว่าน้าอ้อยเนี่ยเป็นน้องสาวของคุณแม่ผม น้าอ้อยเนี่ยเลี้ยงผมมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆเลยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยน้าอ้อยเป็นโรคหัวใจมานานแล้วแล้วก็มีโรคอื่นแทรกมาด้วยแล้วก็คุณปั้นจั่นเนี่ยเล่าถึงวันที่น้าอ้อยเนี่ยจากไปก็บอกว่าไปดูใจไม่ทันแต่ที่ผ่านมาก็มีการส่งกำลังใจให้อีกฝ่ายตลอดแต่ว่าที่ผ่านมาที่คนไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าคุณปั้นจั่นเป็นหลานเนี่ยเพราะว่าน้อยคนมากที่จะรู้เนื่องจากว่าตอนเด็กๆเนี่ยน้าอ้อยเขาก็บอกว่าพอเข้าวงการแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าหลานไปได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็ไปด้วยตัวเองเลยนะไม่ต้องมาบอกว่าเป็นหลานป้าก็ได้ซึ่งคุณปั้นจั่นเขาก็ยึดหลักนั้นมาโดยตลอดนะคะและอีกอย่างหนึ่งเขาก็รู้สึกว่าเขากลัวว่าเขาจะดีไม่พอที่จะบอกว่าเป็นหลานของน้าอ้อยนั่นเองค่ะ
อ๋อ แบบว่าแต่ว่าก็ข่าวส่วนใหญ่เขาก็รู้ค่ะว่าปั้นจันเป็นหลานน้าอ้อยนะฮะ
อ๋อ
ใช่ค่ะนะฮะเตรียมฟ้องอีกรายนะฮะเขาบอกใหม่สุคนธวาสุดทนแล้วคุณผู้ชมนะฮะชาวเน็ตไปคอมเมนต์ลูกในท้องของเธอค่ะ
ทำเอาคุณแม่ท้องแก่อย่างพี่ใหม่สุคนธวานะคะถึงกับหัวร้อนทนไม่ไหวค่ะต้องออกมาออกโรงเลยนะคะเพราะว่าในช่วงที่คุณใหม่เนี่ยเขามีอาการแพ้ท้องเขาก็บอกว่าเขาก็มีพฤติกรรมที่แปลกๆไปนะอย่างช่วงก่อนเนี่ยเขาอยากกินของแปลกๆเขาออกมาโพสต์ว่าอยากจะกินอาหารเม็ดของสุนัขบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแต่ว่าคุณใหม่รู้สึกว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่มันแรงเกินไปซึ่งข้อความนั้นเนี่ยคุณใหม่ก็แคปมาให้เราดูด้วยนะคะเป็นข้อความที่เขียนเอาไว้ว่าสงสัยหมามาเกิดเป็นลูกมั้งตอนแพ้ท้องไม่อยากกินเนื้อสัตว์ไม่แพ้อยากกินอะไรเป็นพิเศษลูกออกมาก็ธรรมดาปกติแต่จิตใจดีมากแม่ต้องมีสติอย่าให้ความอยากมาอยู่เหนือจิตใจเรามากไม่ต้องอยากกินทุกอย่างที่อยากกินเพราะท้องบางทีอาจจะมโนไปเองว่าอยากกินแต่จริงๆไม่อยากหรอกซึ่งคุณหมายเนี่ยเขาก็เขียนแคปชั่นนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อความที่มันด่าประมาณนี้เนี่ยยังมีอีกเยอะเลยแคปไว้แล้วนะดาราไม่ใช่ถังขยะที่จะมาด่าจะว่าอะไรก็ได้หัดมีสติมีมารยาทมีสมองก่อนพิมพ์ด้วยนะคะไม่ใช่คันปากคันมือสักแต่ว่าพิมพ์อย่างเดียวใครว่าลูกดิฉันดิฉันจัดการแน่ค่ะสามีไม่รักไม่สนใจหรอคะถึงมาด่ามาว่าคนอื่นแล้วเจอกันพวกเกรียนคีย์บอร์ดแน่จริงอย่าลบเม้นอันนี้ก็เป็นข้อความจากคุณใหม่แต่ก็มีหลายคนเนี่ยเขาก็เหมือนเชียร์ว่าอย่าไปยอมความแต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่าอยากให้คุณแม่เนี่ยทำจิตใจให้สบาย
ฮะ ฮะ สบายสบายดีกว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีลูกแล้วนะและจะเตรียมคล่อดนะฮะถ้าเกิดเราไปคดีความอุ้มท้องขึ้นศาลมันก็คงจะไม่เหมาะสมนะลูกนะ
ใช <laughs> ค่ะ
สบายสบายอะไรปล่อยวางได้ก็ปล่อยนะลูกนะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณโซโซโนคุณผู้ชมนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโน by ขวัญพิรมหลินนะฮะน้องต่อลูกพี่ขวัญจาก103โลนะฮะลดแล้วเหลือ60กิโลพี่ขวัญมาล่าสุดก็ลงไปอีก3โลนะฮะจนพี่ขวัญต้องเอาโซโซโนไปแอบให้น้องต่อกินแล้วนะฮะเพราะน้องต่อจะลงไปเรื่อยๆเลยทีเดียวคุณผู้ชมวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะถ้าคุณรับโซโซโนไปเลยซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องในราคาเพียงแค่ 1,470 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจโทรได้เลยค่ะ 0911199444 ย้ำอีกรอบค่ะ 0911199444 ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะนี่เลยดีเจมะตูมเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มีแฟนจะมีข่าวกับพระเอกช่อง 7เหรอฮะ
อุ้ยใครอ่ะ
อ่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ